สวัสดีครับผมแจ็คตองเจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกีตาร์ตัวใหม่นะครับผม เป็นแบรนด์ใหม่เลยนะครับ แบรนด์นี้มีชื่อว่า X10GUITAR นะครับผม โอเคครับเป็นกีตาร์อะคูสติกธรรมดานะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม ก็ ผมจะเล่ารายละเอียดกับ ส่วนประกอบของมันเลยนะครับ ส่วนตัว body นะครับทั้งหมดเนี่ยใช้ zebrawood นะครับผมเป็นไม้จาก ต่างประเทศนะครับผม ซึ่งลวดลายนี่ก็เป็นลวดลายของไม้เองนะครับผม ดูสีสันสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ตัวคอกีตาร์นะครับตัวส่วน ช่วงนี้นะครับผมเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่มาทำคอกีตาร์เป็น Okuman wood นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีคุณลักษณะพิเศษนะครับที่ใช้ทำส่วนคอกีตาร์โดยเฉพาะนะครับผมส่วนตัว แป้นกีตาร์หรือ fingerboard นะครับผมใช้เป็น rosewood นะครับผมเป็นไม้เนื้อแข็ง ชั้นดีนะครับเป็นไม้เนื้อที่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสีสันเป็นสีดำ สีน้ำตาลอมดำเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ โอเคครับพอ ส่วนด้านหัวนะครับ ก็ มีลักษณะลูกบิดอะไรต่างๆก็งานออกมาดีมากนะครับผมแล้วก็ส่วนโลโก้นะครับใช้ เลเซอร์ยิงเข้าไปในตัวเนื้อไม้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการออกแบบที่ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องเสียงกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะเริ่มการตีเป็นคอร์ดก่อนนะครับผม อาจจะใช้คอร์ด ที่มันมีเสียงดังหน่อยนะครับผม นะครับ เสียงโดยรวมนะครับผม ค่อนข้าง ออกมาแบบกังวานแล้วก็เพราะเลยนะครับผม แล้วก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบเสียงประเภท จับคอร์ดประเภทนี้ฮะกีตาร์พวกนี้มันให้เสียง ได้ออกมาดีมากครับกีตาร์ยี่ห้อนี้นะครับผม โอเคครับต่อไปจะเป็นการเกานะฮะ เป็นไงครับเสียง ถือว่าโอเคเลยนะครับผม โดยรวมนะฮะกีตาร์ตัวนี้ เหมาะสำหรับ นักกีตาร์ที่เพิ่งคิดจะฝึกเล่นใหม่ๆนะครับมัน ค่อนข้างที่จะ ใช้แรงกดน้อยนะครับผม แทบจะไม่เจ็บมือเลยครับผม ส่วนใหญ่คนที่ฝึกเล่นใหม่ๆนะครับจะมีปัญหาในเรื่องการ เล่นไปเล่นมาแล้วก็เกิดการเจ็บของตรงนิ้วกดเรานะครับผม ตัวนี้นะฮะ ผมแทบไม่ได้ออกแรงเลยนะครับผม ผมรู้สึกได้นะครับผม แล้วก็ ไม่เสียงไม่ติดขัดไม่บอดเลยนะครับ ทุกเฟสเลยนะครับผมที่จับมาก็ค่อนข้างที่จะ ให้เสียงใสชัดเจนนะครับแล้วก็คมด้วยนะฮะ ถือว่างานออกมาดีมากนะครับทุกส่วนนะฮะ ถือว่าผ่านนะครับผม ราคานะครับผมราคากีตาร์ยี่ห้อนี้นะครับอยู่ที่ 3,000 ไปปลายๆนะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม สำหรับการเริ่มต้นที่ดีของ คนที่จะฝึก คนที่มีกีตาร์นะฮะดูเผินๆนี่เป็นกีตาร์เหมือนกีตาร์มีราคานะฮะ แต่ก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับผมสามารถจับต้องแตะต้องได้กับทุกคนนะครับ โอเคครับ